ส่วนที่อำเภอเบตงนะครับก็ได้มีการจัดอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งอบต.ตำบลยะรมนะครับในวันที่ 11 มกราคมนี้ครับ วันนี้นะครับที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลาทางด้านของนายอิสมาแอยาโกะนะครับ นายอำเภอเบตงได้เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปน.และก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ารปภ.ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยะรมเพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบและขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปอย่างถูกต้องครับ
โดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลยะรมระบุนะคะว่าการอบรมครั้งนี้เน้นเรื่องของการฝึกปฏิบัติในหน้าที่จริง ตั้งแต่การรับมอบวัสดุอุปกรณ์บัตรเลือกตั้งการจัดสถานที่เลือกตั้งขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนนไปจนถึงการนับคะแนนและการรายงานผลเพื่อให้กระบวนการเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและปราศจากข้อพิพาทค่ะ
สำหรับการเลือกตั้งในพื้นที่ของตำบลยะรมนะครับมีหน่วยเลือกตั้งรวมอยู่ 12 หน่วยนะครับมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ 7,557 คนทางนี้หากว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท่านใดนะครับไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้ตามกำหนดสามารถที่จะแจ้งเหตุความจำเป็นได้นะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 10 มกราคมนี้ครับและหลังวันเลือกตั้งนะครับตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 มกราคม 2569 ผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับทั้งการยืนยันด้วยตนเองหรือจัดส่งทางไปรษณีย์หรือว่าจะแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote เป็นการป้องกันการเสียสิทธิ์ในอนาคตครับ